ก่อนเคยเหงาเคยรู้สึกเววา
จริงๆแล้วเนี่ยผมทำงานอยู่กรุงเทพแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมเนี่ยอยากขึ้นจะไปอยู่เชียงใหม่ไปหาใครสักคนหนึ่งที่จะมาเป็นจุดยืนให้กับชีวิตให้มีทุกอย่าง
แต่หัวใจมันกลับเหงาขึ้นทุกที แต่เมื่อฉันได้พบกับเธอ
แล้วมีวันหนึ่งผมเหงามากก็เลยคิดว่าอยากคุยกับใครสักคนโทรไปหาเบอร์เบอร์หนึ่งก็เป็นเบอร์ที่ผมได้มาจากเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่กรุงเทพแต่โทรไปแล้วเนี่ย เขาไม่คุยด้วยครับเขาบอกไม่ว่าง ผมก็เลยเศร้าอีกตามเคยครับ
ทุกครั้งที่ฉันร้องไห้จน จมทะเลน้ำตา เววาและเคว้งคว้างกลางผู้คนเจ็บจนไม่อยากหายใจ ถูกรักทั้ง
ตอนนั้นที่เขาโทรมาก็รู้สึกว่าเอ๊ะผู้ชายคนนี้แปลกๆโทรมาทำไม ก็เลยอยากอยากอยากรู้ว่าเขาเป็นใครทำไมต้องโทรมาก็เลยลองโทรกลับไป
แต่บอกกับใจ ไม่หยุดฝันอธิษฐานในการนิรันดร์
คุยกันได้ประมาณ สองเดือนถึงได้เจอกัน
คงได้พบเธอ อีกครึ่งหนึ่งของดวงวิญญาณฉันรออยู่ คนเคย ใจ คนเคยรู้จัก จำ
ก็ วันที่นัดเจอกันวันแรกหลังจากที่เราคุยกันมาประมาณสองเดือนนะครับ ก็เป็นวันที่ผมตื่นเต้นมาก แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงว่าจะไปเจอเขาสภาพไหน เขาจะหน้าตาเป็นไง หรือว่าเราจะเอ่อหน้าตาดีทำให้เขาหลงชอบได้ไหม <laughs> แล้วก็เราก็เขาเคยบอกผมว่าเขาอะ ชอบกินกล้วยหอม เอ่อยังไงนะผมก็เลยซื้อให้เขาหมดทั้งแบบนี้เลยนะครับ
ฉันคิดว่ารักมันคือความผูกพัน คิดว่ารักเธอต้องเดินผ่านวันและเวลา ยิ่งนานนานนานไปเท่าไร ความรักยิ่งมีค่า ที่ฉันรู้ที่เคยฝัน รักที่ฉันเคยเข้าใจ ไม่คิดไม่ฝันเมื่อเธอผ่านเข้ามา เหมือนว่าสายตาฉันเองมองไม่เห็นใครๆหยุดที่เธอแค่เพียงสบตา และวินาทีนั้น โลกทั้งโลกหยุดเคลื่อนไหว ท้องฟ้ากลับสดใส ลมหายใจ เหมือนหยุดไปในห้วงนาทีนี้ทั้งหัวใจ ลอยหลุดไปทันทีที่สบตาเธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ แค่พบเธอกับเธอ ฉันเพิ่งเข้าใจว่ารักเป็นอย่างนี้ ฉันเพิ่งเข้าใจเมื่อได้มาเจอด้วยตัวเอง
<laughs> อ่าก็นั่นแหละครับเป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเริ่มที่จะรู้จักกันและเห็นหน้ากันครั้งแรกครับ
โอ้ความรักโปรดมองฉัน บางเวลาเราพบกันเมื่อวันช้ำใจ เธอเข้ามาโอบกอดฉันไว้แผ่วเบา โอ้ความรักที่อ่อนหวานโรยความงามพาหัวใจฉันลอยล่องไป ดูสิดู
ผมอะเอารถมอเตอร์ไซค์เก่าๆไปซึ่งอายมากเพราะตอนนั้นผมไม่มีอะไรเลยแต่ผมก็เอามอเตอร์ไซค์ไปซ่อนนะครับเอาไปซ่อน
วันแรก ก็ประทับใจนะคะประทับใจที่เขาคือเก็บทุกรายละเอียดของเราว่าเราชอบอะไรยังไงเงี้ยก็สามารถ เอามาให้เราได้หมดอ่า เอ่อชอบ ความอบอุ่นแล้วก็ความเสมอต้นเสมอปลายของเขาเขาเป็นยังไงวันแรก คือ หลังจากนั้นเขาก็ไม่เคยเปลี่ยนเลย
จะเป็นดาวดวงใดที่ปลายฟ้าจะเป็นรุ้งเส้นใดที่ทอดมาจะเป็นใครคนใดก็ไม่เข้าตาไม่สวยงามได้อย่างเธอ
ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะครับขอบคุณพ่อแม่ขอบคุณญาติพี่น้องขอบคุณกล้วยหอมขอบคุณกาลเวลาขอบคุณเรื่องเลวร้าย ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับที่ทำให้ผมเนี่ยได้ก้าวมายืนจุดจุดนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่มีวันนี้ได้เนี่ยมันผ่านอะไรเรื่องราวมากันเยอะนะครับ แล้วอยากจะขอโทษในทุกๆสิ่งนะครับ โอ้โห ที่ โอ้ <laughs> ที่เคยทำผิดพลาด ผมเนี่ย อาจจะไม่ใช่คนดีมาก่อน ขอบคุณทุกคนที่ให้ <laughs> ที่ให้โอกาส ที่ให้มีวันนี้ ผมเจอแล้วคนที่ใช่ ผมเจอแล้ว คนที่ทำให้ผมเป็นคน และพร้อม ที่จะดูแลไม่ว่าจะเป็นครอบครัว หรือ ทุกๆคน ผมเคยผ่านเรื่องราวอะไรต่างๆมามากมาย แล้ว ผมก็ได้พิสูจน์ตัวเองว่า ผมดูแลเธอคนนี้ได้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมจะรักและทะนุถนอมแล้วก็เอาใจใส่ ผู้หญิงคนนี้ ไปตลอด จนกว่าจะถึงเวลาแสนวันของเราครับ
หนาวหากว่าสองเราอิงมาซบกัน จะไม่มีวันใดที่เลยพ้นผ่านโดยไร้ซึ่งในความหมาย จะไม่เหลือพื้นที่สักเศษมุมเดียวเมื่อเรา
ก็ขอบคุณพ่อแม่เนาะที่เลี้ยง ที่เลี้ยง จนมีวันนี้แล้วก็ขอบคุณ ขอบคุณโชคชะตาขอบคุณพรหมลิขิต ที่ทำให้มาเจอกับผู้ชายคนที่ดีคนนี้ ก็ถึงแม้ว่าทุกวันนี้เราจะอยู่ห่างกันเนาะแต่ว่าตั้งแต่เนี้ยเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป อยู่ด้วยกันแสนวันเหมือนสัญญาที่ให้กัน ก็ขอบคุณพี่หนุ่มมากนะคะ
แสนล้านนาทีต่อไปนี้ ขอใช้มันไปกับเธอ อยากมีวันเวลาที่สวยงามดังความฝันที่เคยละเมอแสนล้านนาทีต่อไปนี้ ไม่มีใครเทียมเท่าเธอจะบอกให้คนทั้งโลกได้รู้ว่าหนึ่งชีวิตฉันยกให้เธอ ทั้งหัวใจ แสนล้านนาทีต่อไปนี้ ขอใช้มันไปกับเธอ อยากมีวันเวลาที่สวยงามดังความฝันที่เคยละเมอแสนล้านนาทีต่อไปนี้ ไม่มีใครเทียมเท่าเธอจะบอกให้คนทั้งโลกได้รู้ว่าหนึ่งชีวิตฉันยกให้เธอ ทั้งหัวใจ